สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ถ่ายทำอยู่ในประเทศเยอรมนีนะคะ เราจะพูดถึงประเทศเยอรมนีนะคะ ที่ได้รับว่าตอนเนี้ย top hit นะคะของการอยากย้ายประเทศมาอยู่ประเทศเยอรมนีนะคะ เหตุผลที่หนึ่งที่เราอ่านมาจากผลโหวตนะคะ เยอรมนีเป็นประเทศที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีวิวสวยงาม พื้นที่สีเขียวกว้างขวางนะคะ แล้วมีเทคโนโลยีพัฒนาก้าวกระโดด ระบบขนส่งที่เป็นเลิศ ผู้คนมีกฎระเบียบวินัยที่ดีนะคะ สรุปคือคนที่อยากย้ายประเทศมาส่วนใหญ่คิดว่าประเทศเยอรมนีมีบุคคลหรือมีคนที่มีคุณภาพและสิ่งแวดล้อมที่ดีค่ะ
Peter Spring. Interessant. Eins, zwei, drei.
เราทำวิดีโอนี้ให้เห็นถึงสภาพแวดล้อม ได้เห็นบรรยากาศเขียวๆของประเทศเยอรมนีตามที่เขาโหวตนะคะว่าเป็นประเทศที่มีคนโหวตว่าอยากย้ายมาอยู่แบบ top hit ค่ะ คือเยอรมนีค่ะ วิธีหรือหนทางที่จะย้ายมาอยู่ในประเทศเยอรมนีนะคะ เราจะบอกว่าคร่าวๆก็จะมีอยู่ 4 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 คือแต่งงาน วิธีที่ 2 คือเรียนต่อ วิธีที่ 3 คือทำงาน วิธีที่ 4 คือมาเป็นนักลงทุน หรือว่าทำพวกธุรกิจ SME นะคะ ธุรกิจอิสระค่ะ คนไทยที่ต้องการย้ายประเทศแล้วมาเรียนต่อนะคะ ภาษา Deutsch นะคะ จะเริ่มระดับการศึกษาตั้งแต่คอร์ส A1 ไปจนถึง C2 นะคะ มาเรียนต่อปริญญาตรีที่นี่ เรียนภาษาเยอรมันที่เมืองไทยไปก่อนให้ถึง C1 ก็ได้ค่ะ ป.ตรีที่นี่นะคะ เรียนทั้งหมด 6-7 เทอม ใครที่ใฝ่ฝันอยากมาเรียนป.ตรีที่เยอรมันนะคะ เป็นหมอเมืองดังสาขานั้นคือไฮเดลเบิร์กค่ะ ถ้าคุณเรียนจนถึง 7 เทอมแล้วสอบไม่ผ่าน ต้องจ่ายเงินค่าสอบใหม่แล้วเรียนใหม่ ระดับการศึกษาที่นี่นะคะ ปริญญาตรีก็เรียนประมาณ 3 ปี ปริญญาโท 2 ปี ปริญญาเอก 3-5 ปีนะคะ ขึ้นอยู่กับสาขาวิชาที่คุณตั้งใจมาเรียนค่ะ ความตั้งใจในคลิปนี้นะคะ เพราะเราเป็นคนไทยที่ย้ายประเทศมานานแล้ว แล้วมาอยู่เยอรมัน ทราบว่ามีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆกำลังมองหาลู่ทางอยากย้ายประเทศนะคะ การอยู่ประเทศใหม่หรือว่าได้มาใช้ชีวิตในต่างแดน ใครๆหลายๆคนก็อาจจะอยากมานะคะ ในคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอส่งกำลังใจให้คนที่กำลังมองหาประเทศดีๆ ใช้คลิปนี้เป็นแนวทางค่ะ
Cheers to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through.
ค่ะ เรียนเม่นไว้เดี๋ยวกลับมาตอบให้นะคะ